เมื่อสองวันก่อนผมตั้งใจจะมาแต่ฟ้ามืดซะก่อน ตอนนี้อาจจะอยู่ที่เบสแคมป์ มาถึงวันอาทิตย์ก่อน พระเจ้ามันมาราดมอส
พ่อสอนฉันตอนเด็กๆท่านว่าถ้าเราหลงมันจะช่วยชีวิตเราได้
พ่อคุณนี่ฉลาดจริงๆเลย
แน่นอนค่ะ
อยู่กันสามคน เสียใจด้วยคาริน รอดสามคน อาจจะยังมีอีก ไม่แน่ บอกเขาว่าเราเคาะนานไม่ได้ เดี๋ยวแบตหมด ถูกถูกของเขา ว่าไงบ้างเอลลี่
อันนี้เรียกไข่อะไรอะคะ
อันนี้เป็นไผ่อะไรไผ่จี
อ๋อ
เนี่ยกินเปรี้ยว สงสัยเนี่ยมาเคี้ยวเล่นสงสัยไม่อร่อยมั้ง เนี่ยมันดึงหน่อไม้มันดึง
ประมาณกี่โมงอะครับ
เที่ยงคืนช่วงเที่ยงคืนนั่นแหละ
อืมช่วงนั้นคือเราก็นอนอยู่ในบ้าน
นอนแล้ว
ได้ยิน
ก่อนเที่ยงคืนหน่อยนึงกำลังก็นอนเคลิ้มๆเนี่ยเดี๋ยวต้องเปิดหนัง หลับไปแล้วแหละได้ลุกเปิดหนังพอมาก็ให้เสียงดังเขาไว้
ครับ เขาเดินมากี่ตัวครับ
ตัวเดียว
เดินมาถึงไหนถึงข้างบ้านเลยเหรอครับ
นี่จะเข้ามานี่เลยเข้า เข้านี่เนี่ยมันก็เนี่ยมาเคลียร์กระถางนี่เล่นเนี่ยแล้วก็เดินไปยืนอยู่ตรงนู้น
อืมก็คือไม่เข้าไป
ไม่ทำอะไรแล้วก็เดินไปเล่นไปยืนอยู่บนนู้นพักแล้วก็เดินกลับแล้วก็ย้อนกลับทางเก่าแล้วก็เดินตามทางออกถนนไปเลย
ทำร้ายไม่ อืมโดยปกติเขาเข้ามาบ่อยไหมครับ
บ่อย
แต่ก็ไม่เคยเข้าถึงตัวบ้าน
ไม่เคยเข้าถึงมางี้
แต่รอบนี้เข้าบ้านเลย
คราวนี้เข้าเดินเข้ามาเลย
ด้วย ตาม
ปกติก็จะเดินตัดทางป่ายางข้างบนเป็นป่ายางจะเดินผ่าป่ายางลงไปนี่ออกไปนู่น เนี่ยออกมาจากแคมป์แล้วพอประมาณตีสามก็เดินกลับเลาะป่ายางออกเข้าแคมป์แล้วก็ผ่านสวนใน
อืม ก็คือถ้าที่เราสังเกตก็คือเขาอาจจะลงมาหาอาหารกินตามปกตินะ
ใช่ แต่เมื่อคืนคงไม่มีอะไรกินมั่งนะไปแทะ หน่อไม้ได้หน่อยมั้งนะ
ปกติในพื้นที่สอยดาวเอง มีช้างป่าเยอะไหมครับ
ก็ประมาณช่วงนี้เขาจะเวียนไปมาประมาณสามสิบตัว
อืม
แต่ที่ประจำเนี่ย จำเนี่ยประมาณห้าตัวประจำที่เนี่ย
ก็คือก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไร
ก็
สร้างความเดือดร้อนอะไรไหมฮะในพื้นที่
ก็ถ้าผลไม้ออกก็เรียบร้อยไม่เหลือหมด
แต่ตอนนี้ก็คือเดินแวะไปเรื่อย
เออเพราะไม่มีอะไรกิน ถ้านาลำไยออกก็โค่นลำไยทิ้งหมด ถ้านาลองกองก็โค่นลองกองทิ้งหมดนวดตะมูลน่ะเดือดร้อนหนัก ตะมูลอีกโค่นต้นถอนหลักถอนโคนเลย สวนนู้นก็ นาทุเรียนก็ปิดไฟหมดเลย แล้วคนเฝ้าพอมาก็ไล่ก็ไปแต่ถ้าไม่ไล่ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็เข้าถึงไหนก็ถึงนั่น